ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการ
สวัสดีครับทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 นะครับเป็นเหตุการณ์รอบโลกครับประจำวันที่ 9 มิถุนายนครับข่าวเด่นวันนี้ครับนิวซีแลนด์ครับนายกรัฐมนตรีหญิงนิวซีแลนด์ได้ประกาศชัยชนะที่มีต่อการระบาดของ COVID-19 นะครับประเทศอังกฤษครับกำลังเปิดให้คนต่างชาติเข้าอังกฤษได้แต่ต้องถูกกักตัว 14 วันครับ บราซิลครับรัฐบาลแก้ปัญหาที่มีการระบาดของโรค COVID-19 โดยการตกแต่งตัวเลขครับแล้วก็ถูกคัดค้านจากประชาชนครับต่อไปขอเชิญฟังข่าวโดยละเอียดนะครับขณะนี้ครับมีคนเป็นโรค COVID-19 แล้วทั้งโลกคือ7ล้านกว่าคนนะครับ7,188,768 คนด้วยกันนะครับแล้วก็ตายไปแล้ว 400,000 คนคือ 408,230 คนครับการแพร่ระบาดของโรคนี้นะครับยังเป็นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เป็นระดับที่คงที่นะครับส่วนการตายลดลงครับนะครับทีนี้มาดูครับแหล่งที่ระบาดในขณะนี้นะครับของโลกแหล่งที่สำคัญเป็นอย่างไรนะครับมาดูต่อครับว่าจะเห็นว่าขณะนี้เนี่ย แหล่งระบาดของโลกนี้ได้เปลี่ยนจากจีนนะครับมาเป็น อเมริกา ยุโรปและขณะนี้มีลาตินอเมริกาคืบคลานเข้ามานะครับมาดูครับอันดับที่1ของโลกวันนี้ที่เป็นคือสหรัฐอเมริกามีคนเป็นแล้ว2ล้านกว่าคนนะครับ 2,025,918 คนครับและมีการแพร่กระจายระบาดใน1วันตัวเลขเกือบ 20,000 คนนะครับอันดับ2ครับบราซิลนะครับในอเมริกาใต้นะฮะ มีคนเป็นแล้ว 700,000 คนนะครับมีการระบาดใกล้เคียงกับอเมริกาคือเกือบถึง 20,000 คนนะครับคือ 18,925 คนครับนับว่ามีการแพร่ระบาดมากที่สุดในโลกขณะนี้นะครับเหนืออเมริกานิดหน่อยครับนะครับแล้วก็ขณะนี้มีการตายมากที่สุดในโลกนะครับบราซิลมีการตายต่อวัน 813 คนครับในขณะที่อเมริกาลดลงเหลือ 581 คนนะครับส่วนการตายทั้งหมดเลยอเมริกายังมากที่สุดอยู่ครับคือ 100,000 กว่าคน 113,050 คนนะครับเห็นนะครับอันดับ1อันดับ2ต่างกันมากอันดับ3ครับ ยุโรปครับคือรัสเซีย มีคนเป็นแล้ว 400,000 คนนะครับมีคนเป็นต่อวันคือ 8,000 เกือบ 9,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียเป็นประเทศที่นำในยุโรปนะครับในยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยเดิมระบาดมากขณะนี้เนี่ยเริ่มควบคุมได้นะครับมีรัสเซียเพียงประเทศเดียวที่กำลังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็ขณะนี้ได้ลดลงมาแล้วอยู่ระดับที่คงที่แล้วนะครับมาดูต่อครับอันดับ4ของโลกคือสเปนอันดับ5ของโลกคืออังกฤษนะครับอันดับ6ของโลกคืออินเดียครับได้แทรกเข้ามาในยุโรปมาแทนยุโรปนะครับขณะนี้อินเดียมีคนเป็น 200,000 กว่าคน 265,000 กว่าคนนะครับแล้วก็มีคนติดใน1วันคือ 8,000 กว่าคนตัวเลขค่อนข้างสูงครับนะครับเพราะฉะนั้นอินเดียเนี่ยจะค่อยคืบคลานเข้ามาแซงอังกฤษสเปนและอาจจะมาอยู่ใต้ ใกล้ๆกับรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นอินเดียน่าจับตามองครับแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงด้วยนะครับอันดับที่7ครับอิตาลีครับอิตาลีอันดับที่8เปรูนะครับได้แทรกเข้ามาแล้วนะครับอยู่ใน ลาตินอเมริกานะครับมีคนเป็นเกือบ 200,000 คนนะครับมีคนเป็นต่อวันมากก็คือ 3,000 กว่าคนนะครับในขณะที่อินเดียมากกว่านี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเปรูก็จะคืบคลานเข้ามาในแทนยุโรปเช่นเดียวกันครับอันดับที่9เยอรมนีนะครับอันดับที่10อิหร่านครับอิหร่านมีคนเป็น 170,000 คนเดิมควบคุมอยู่ครับแต่ขณะนี้พอปลดล็อกดาวน์ปั๊บเนี่ย ขึ้นมาเลยครับเที่ยวนี้มี 2,000 กว่าคนต่อวันนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ11ตุรกีครับ12ฝรั่งเศส13ชิลี ก็คืบคลานเข้ามาทดแทนยุโรปแล้วนะครับมีคนเป็น 130,000 คนนะครับมีคนติดต่อวัน 4,000 กว่าคนนะ 4,695 คนนะครับอันดับที่14ครับเม็กซิโกเช่นเดียวกันครับคืบคลานเข้ามาแทนยุโรปนะครับคือมีคนเป็น 100,000 ต้นๆนะครับ 117,000 กว่าคนนะครับมีเพิ่มใน1วันคือ 3,000 กว่าคนนะครับ ต่อไปนะครับ15ของโลกคือซาอุดิอาระเบียเช่นเดียวกันครับเป็นประเทศเอเชียที่เข้ามาแทนยุโรปแล้วนะครับคืบคลานเข้ามามีคนเป็น 100,000 กว่าคนนะครับมีคนเป็นเพิ่มต่อวันคือ 3,000 กว่าคนนะครับอันดับที่16ครับปากีสถานเช่นเดียวกันครับตามติดซาอุดิอาระเบียเข้ามามีคนเป็นน้อยกว่าซาอุดิอาระเบียเล็กน้อยนะครับคือ 103,000 คนแต่มีคนเป็นเพิ่มขึ้นใน1วันมากกว่าซาอุอีกคือ 4,700 กว่าคนนะเกือบ 5,000 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยปากีสถานนี่จะแซงซาอุดิอาระเบียแน่นอนเลยในเวลาอีกไม่นานนะครับอันดับ17แคนาดาอันดับ18จีนครับจีนมีคนเป็น 83,000 คนในขณะที่มีคนเพิ่มใน1วันแค่4คนนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย จะเห็นว่ายุโรปส่วนใหญ่เนี่ยควบคุมได้ยกเว้นรัสเซียเท่านั้นที่พุ่งแรงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับอเมริกายังคงเป็นสหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับมีตายมากตายมากเป็นมากนะครับในขณะที่บราซิลครับกำลังมาอยู่อันดับ2ของโลกนะครับ ถัดเพียงอเมริกาเท่านั้นเองแต่ บราซิลมีคนตายมากเป็นมากนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้แกนของโลกในการระบาดก็เปลี่ยนมาเป็นอเมริกาลาตินอเมริกาและยุโรปก็ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับรัสเซียเท่านั้นที่นำมาอันดับหนึ่งและจะชาติเอเชียและลาตินอเมริกาบางชาติก็จะเข้ามาทดแทนยุโรปอีกหลายประเทศครับนะครับคราวนี้มาดูติดต่อครับมาดูต่อนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเอเชียตะวันออกกับตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างไรนะครับเอเชียตะวันออกกับตะวันออกเฉียงใต้นี่เป็นพื้นที่ที่ควบคุมได้นะครับควบคุมได้ค่อนข้างจะดีนะครับขณะนี้เนี่ยทั้งเอเชียตะวันออกนะครับก็มีจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับสามชาตินี้มีแพร่ระบาดอย่างหนักแต่ขณะนี้จีนคุมได้แล้วเป็นอย่างดีนะครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ยังมีประปรายครับก็พยายามจะป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดในรอบ2นี้นะครับญี่ปุ่นก็มีตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็นเลขหลัก2ตัวครับคือมีเพิ่มขึ้นต่อวันเพียง33คนนะครับส่วนเกาหลีใต้ครับก็คล้ายๆกันครับมีการแพร่ระบาดเล็กน้อยนะครับก็มีตัวเลข2หลักครับคือ38คนเพิ่มขึ้นมาต่อวันนะครับส่วน ขณะนี้ก็แสดงจะเห็นว่าเอเชียตะวันออกควบคุมได้ดีครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ควบคุมได้ดีแต่น้อยกว่าเอเชียตะวันออกนะครับมาดูครับสิงคโปร์ครับมีคนเป็น 30,000 คนนะครับขณะนี้มีการติดในรอบ2แล้วก็คุมได้นะครับขณะนี้ตัวเลขที่ติดเนี่ยลดลงมาจากเดิมวันละ600เป็นวันละ300คนแล้วนะครับต่อไปนะครับคือประเทศที่น่าจับตามอง2ประเทศครับในอาเซียนนะครับคืออินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ครับอินโดนีเซียมีคนเป็น 3,000 กว่าคน 30,000 กว่าคนครับแล้วก็มีการแพร่ระบาดใน1วันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับคือ800กว่าคนนะครับแต่ว่าอินโดนีเซียนี้เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นครับต่อเนื่องครับอย่างช้าๆยังไม่เห็นทีท่าจะลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียครับเป็นชาติในอาเซียนซึ่งคอยจับตามองว่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะครับส่วนฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์นี่เดิมควบคุมได้อยู่นะครับแต่เที่ยวนี้นี่มีการแพร่ระบาดเป็นระลอกที่2ครับมี peak ขึ้นมาในระยะสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีคนเป็นประมาณ500คนต่อ1วันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะรองจากอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์นี้จึงมีการแพร่ระบาดในรอบ2นะครับแล้วก็รองอินโดนีเซียนะครับเพราะฉะนั้นคอยดูต่อไปครับว่าฟิลิปปินส์จัดการกันอย่างไรนะครับส่วนมาเลเซียและไทยเป็นประเทศที่ควบคุมได้ดีเป็นอย่างมากเลยมาเลเซียเมื่อวานนี้มีคนติดเพิ่มขึ้นเพียง7คนเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็เท่าเมืองไทยครับมีคน7คนเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย ซีกโลกที่กำลังเป็นหนักคือซีกโลกอเมริกาเหนืออเมริกาใต้และยุโรปก็คือรัสเซียเป็นหลักนะครับส่วนตะวันออกกลางเอเชียใต้ก็กำลังมาทดแทนยุโรปนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นควบคุมได้ดีอยู่นะครับทีนี้มาดูครับเหตุการณ์ในแต่ละพื้นที่นะครับนิวซีแลนด์ครับนิวซีแลนด์เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีหญิงของนิวซีแลนด์นะครับได้ประกาศเลยครับอย่างชัดเจนเลยว่าขณะนี้เนี่ยนิวซีแลนด์เนี่ยได้มีชัยชนะเหนือ COVID-19 แล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดเมืองแล้วนะครับ เขาทำการควบคุม COVID-19 ได้อยู่หมัดเลยนะครับ ขณะนี้เนี่ยกำลังลดระดับลงมานะครับเป็นระดับที่1นะครับ คนไข้ ของขณะนี้ในนิวซีแลนด์นะครับคนสุดท้ายได้ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีผู้ป่วยใหม่เข้ามาโรงพยาบาลนาน12วันแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีผู้ป่วยระบาดในชุมชนมา40วันแล้วนะครับดีกว่าประเทศไทยซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย นิวซีแลนด์จึงได้ประกาศตนว่าจะลดระดับทุกอย่างลงเลยจะไม่มี social isolation นะครับจะไม่บังคับแต่ให้คนมีเท่านั้นนะครับแล้วก็ทุกคนจะมีกิจกรรมต่างๆได้ตามปกตินะครับ เรียนให้ทราบแล้วว่าจะไม่บังคับ isolation แต่ยังแนะนำทุกคนยังต้องมีอยู่เพราะเชื่อว่า COVID-19 ยังไม่มีทางหมดไปนะครับเพียงแต่เขาสามารถที่จะสยบมันให้มันลดลงได้นะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่ยังต้องทำอันนึงคือยังต้องปิดประเทศอยู่นะครับ ยอมให้คนนิวซีแลนด์กลับประเทศได้นะครับให้ผู้เชี่ยวชาญต่างชาติเข้ามาได้นะครับแต่ทั้งหมดนี้ต้องกักตัวไว้14วันจึงจะออกมา นอกที่กักกันได้นะครับเพราะฉะนั้นนิวซีแลนด์นี้ที่ทำได้สำเร็จเพราะอะไรครับเพราะเขามีมาตรการล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นครับ7สัปดาห์ครับนะครับเข้มงวดนะครับแทบจะว่าเข้มงวดที่สุดในโลกเลยโดยเขาต้องยอมสละกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแต่ทุกคนขณะนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ทุกคนมีสุขภาพดีนะครับและกำลังจะเริ่มต้นเรื่องของเศรษฐกิจกันใหม่นะครับมาดูต่อครับประเทศอังกฤษครับขณะนี้ได้ทราบแล้วว่าตัวเลขของอังกฤษนี้ได้ลดลงการตายลดลงการเป็นเพิ่มขึ้นลดลงเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษนี้เริ่มเปิดเมืองแล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้เขาจะเริ่มในกลางเดือนนี้ขณะนี้เนี่ยครับจะให้คนต่างชาติเข้าอังกฤษได้แต่ต้องถูกกักตัวครับคือควอรันทีน14วันครับ เที่ยวนี้ทำให้พวกสายการบินพวกโรงแรมต่างๆนี้เนี่ยโวยขึ้นมานะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเที่ยวนี้ขณะนี้กำลังเป็นตอนซัมเมอร์ของอังกฤษแล้วตัวที่ซัมเมอร์ตรงนี้ทำเงินอังกฤษได้เยอะมากๆต่อ1วันนะครับเพราะฉะนั้นสายการบินเอ่ยโรงแรมเอ่ยต่างก็ไม่ค่อยพอใจและจำเป็นจะต้องตกลงกับรัฐบาลว่าจะทำกันอย่างไรในขณะที่ต้องการให้เศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้นี่ก็ติดตามอังกฤษกันต่อไปครับว่า จะทำอย่างไรนะครับซึ่งจะเป็นแบบอย่างที่ดีที่เราจะแก้ปัญหากันต่อไปนะครับบราซิลครับบราซิลทราบแล้วว่ามีคนตายมากเป็นมากนะครับแต่บราซิลมีวิธีการแก้ปัญหาโดยจะตกแต่งตัวเลขครับทำให้ประชาชนบราซิลนี้ไม่พอใจนะครับแล้วก็คัดค้านนะครับทั้งโลกก็ไม่พอใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูสิครับว่า วิธีการแก้ปัญหาของประเทศต่างๆนั้นไม่เหมือนกันนะครับอย่างนิวซีแลนด์ทำได้สำเร็จเป็นอย่างดีนะครับสวีเดนแรกๆทำท่าจะสำเร็จแต่ว่าในที่สุดมาแพ้ในภายหลังนะครับก็คอยติดตามกันต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ครับถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับสวัสดีครับ